อน 5 นาทีทำสิ่งนี้ชีวิตดีขึ้นทันทีค่ะ วันนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องของการก่อนนอนก่อนเข้านอนในทุกๆวันนะอันนี้บอกเลยนะคะ เมื่อก่อนที่ครูไม่รู้นะว่าเรื่องกฎแรงดูดนี่เขาเป็นยังไงนะเลยทำให้ครูนั้นนะคะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะเจอแต่เรื่องราวอะไรต่างๆนานาที่มันไม่เขาเรียกว่าไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นนะคะก่อนนอนสิ่งนี้จึงสำคัญมาก นั่นคือการขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะขอบคุณนะวันนี้ในทั้งวันของเราไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวดีนะหรือไม่ดีนะคะ จงขอบคุณในทุกๆสถานการณ์ที่มันเข้ามา เพราะอย่างเรื่องราวไม่ดีครูจะบอกให้นะคะ จงเปลี่ยนมาเป็นขอบคุณนะคะ แล้วคุณจะเห็นนะในเรื่องราวดีๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่แย่ๆแบบนั้นครูบอกให้นะคะถ้าคุณมองมันเป็นนะ เพราะฉะนั้นนะจงแบบขอบคุณว่าสถานการณ์นี้มันมาเพื่อให้เราได้เติบโตมาเพื่อให้เรานั้นแบบนะได้ก้าวต่อไปนั่นเองนะเพื่อมาให้เราได้พัฒนาตัวเองนั่นเอง เห็นไหมคะมันคือบทเรียนนะที่สำคัญแล้วก็บอกเลยว่าราคาแพงมากๆซึ่งนะในโรงเรียนไม่มีสอนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนนอนจงขอบคุณนะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเราในนะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาจงขอบคุณให้เป็นค่ะทุกคนค่ะนะเช่น ขอบคุณวันนี้ที่เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาจากทั่วทุกสารทิศขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนเกื้อกูลฉัน ทุกทิศทุกทางเลยคุณเห็นไหมคะขอบคุณทุกเรื่องราวค่ะในวันวันนั้นที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะคะครูฝากไว้เพราะการขอบคุณเป็นการสำนึกรู้คุณที่เป็นคีย์ที่แพงและเป็น energy เป็นพลังงานที่นะคะการกตัญญูสำนึกรู้คุณนั้นหรือการ gratitude นั้นนะเป็นคีย์ที่สูงที่สุดและพลังงานดีที่สุดเลยใครขอบคุณยิ่งขอบคุณมากคุณจะได้รับเข้ามาเพิ่มแบบมหาศาลเพราะฉะนั้นวันนี้จงขอบคุณให้เป็นค่ะขอบคุณตัวเองขอบคุณผู้อื่นขอบคุณคนรอบข้างขอบคุณคนรักขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณพี่น้องของเราหรือใครก็ตามที่เขาทำอะไรให้กับเราจงขอบคุณทุกอย่างแล้วคุณจะได้รับแบบมหัศจรรย์เพราะครูก็เป็นคนนั้นและครูทำทุกวันก่อนนอน5นาทีของครูนะหลังจากที่ครูสวดมนต์ไหว้พระนะทำสมาธิเรียบร้อยครูจะทำการขอบคุณละทุกคน เหมือนอย่างที่บอกทุกคนไปเลยเพราะฉะนั้นนะคะจงทำสิ่งนี้ฝึกไปค่ะทุกคนทุกอย่างมันต้องเกิดจากการฝึกเมื่อไรก็ตามที่คุณฝึกและทำเป็นประจำทุกวันมันจะกลายเป็นนิสัยของคุณที่ ทำขอบคุณเนี่ยยิ่งวันไหนไม่ได้ขอบคุณเนี่ยวันนั้นคุณจะรู้เลยว่าวันรุ่งขึ้นน่ะไม่ต้องพูดถึงนะคะคือจะมันบางทีมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราเพราะฉะนั้นจงขอบคุณค่ะและขอบคุณวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นกับเราด้วยยิ่งดีเลยครูบอกให้เพราะฉะนั้นจงขอบคุณในทุกๆกรณีดังนั้นนะคะ ก่อนนอน5นาทีจงทำสิ่งนี้แล้วชีวิตหรือนะคะหน้าตาชีวิตของเรามันจะดีขึ้นแบบทันที อันนี้นะคะใครอยากฝึกบ้างนะคะพิมพ์ลงมาค่ะว่าฝึกหรือลงมือทำเพราะใครก็ตามนะคะที่อยากจะสำเร็จนะในเรื่องกฎแรงดูดครูบอกให้คุณจะต้องไม่ลังเลสงสัยนะคือคนที่ทำทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ลังเลใดๆทำต่อเนื่องค่ะคนที่เขาทำต่อเนื่องเขาจะสำเร็จแบบง่ายๆมากครูบอกให้ นี่คือสำคัญการใช้กฎแรงดูดให้ผลนั้นคุณต้องทำต่อเนื่องค่ะครูบอกให้นี่คือเคล็ดลับเป็นความลับที่ครูนั้นทำตลอดและครูขอบคุณวันหนึ่งอ่ะครูบอกให้นะคะเป็นร้อยๆเรื่อง จงทำให้ได้แบบนี้ฝึกค่ะทุกคนค่ะครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยเพราะมันเปลี่ยนชีวิตครูและจะเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนจงแบ่งปันคลิปนี้ออกไปนะคะคุณยิ่งให้คุณยิ่งได้แล้วเจอกันใหม่ค่ะ